สี่มันว่าคุณยายคุณยายคนสวยบอกผมว่านี่
เนี่ย
ใช่ไหม
ผู้นี้บ่ค่ะ
แมน
โอ้ผู้
ใช่ไหม คุณคุณยายคนสวยบอกบอกเลขตัวไหนนั่นไงอย่างไรตัวนี้
อ๋ออยู่อยู่ตรงนี้
เมื่อกี้มันบอกสองทีบอกแล้วบอกอีกเลย
อ๋อบอกเมื่อกี้บ่ค่ะ
นี่แหละ ครับ เพิ่นว่าคุณยายคนสวยบอกเลขเพิ่นว่าสองสี่เพิ่นว่าวันนี้เพิ่นก็จะมาอีกเดี๋ยวนี้ไปหาคุณยายคนสวยเพิ่นว่า
บอกเคยมาบ่ค่ะ
มาสามเดือนนี่เทื่อที่สามนี่
โอ้มาเทื่อที่สาม
ครับมามาเทื่อแรกเพิ่นให้จับได้หกศูนย์เก้าเก้าศูนย์หกตัวมือเลขเบิกเลขใหญ่มาก
โอ้มันออกศูนย์หกแม่นบ่
เนี่ย เออถามโตเลยเพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นจับปิงปองได้แล้วมันจุดธูปได้จับธูปได้
สามตัว เพิ่นจับ อ๋อจับธูป
เก้าศูนย์หกเลย
อ๋อแล้วก็จุดธูป
นี่ผมมาเที่ยวที่สามเดือนว่าร้านหน่อยมันจะมาอีก
จัก
เอามาสั่นจะมาหา
จักขวบแล้วค่ะเนี่ย
มาหาคุณยายเพิ่นว่า
จักขวบแล้วค่ะ
เอ้ยกำลังกำลังที่เขาอนุบาลเนี่ย
อ๋ออนุบาลหนึ่งเนาะ
ที่ไม่พิมพ์
อนุบาลหนึ่งบัดนี้จุดธูปแล้วบ่คะเนี่ย
ผมมาแต่ยโส
ยโสธรจุดแล้วบ่คะเนี่ย
จุดแล้วจุดแล้ว
จุดได้เท่าใดเนาะค่ะ
ว่าท่านหูว่าเพิ่นจับอยู่ในใจมันอ้ายเพิ่นกำลังเบิ่ง
โอ้บ่ทันได้
มันอ้ายเพิ่นกำลังนั่งเบิ่ง
บ่ทันได้หมดเนาะ
ฮะ
บ่ทันได้หมด
บอกว่าเดี๋ยววันนั้นเพิ่นเบิ่งอยู่
อ๋อแต่ว่าเพิ่นเว้าบอกนั่นสองสี่
แม่นครับ
โอ้บอกถูกสามงวดแล้วแม่นบ่
คุณยายคนสวยเพิ่นเล่นนี่คือห้าน้อยกูมือได้นี่
อ๋อบอกว่ายายคน
เมื่อนั้นเมื่อนั้นเพิ่นบอกให้ให้เลขห้าน้อยหกศูนย์ศูนย์เพิ่นว่าว่าคุณคุณยายคนสวยบอกเพิ่น
โอ
บางมันก็ออ้กเจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยก็ถึงสองโตเลย
บ่
ครับ
อ๋อ
อย่าไปอย่าไปลูกอย่าไปมานี่มานี่เลย
มามาพี่ลูกมาพี่มาพี่โอ้เป็นสวัสดีค่ะคุณพี่คุณน้อง
อ๋อ
เป็นเป็นคุณแม่ของน้องเปล่าคะโอ้อะฮะอ่าก้มดูอะไรคะเนี่ยตอนนี้ดูดูเลขธูปเหรอ
ค่ะ <chuckles> เลขธูปค่ะ
อ๋อน้องจุบน้องจับให้บ่
ค่ะ เพิ่นจับให้น้า ให้น้าเพิ่น
อ๋อจับแต่หน้าอ๋อกำลังจุด
ค่ะ แต่ว่าเลขใดคือกันแม่ก็เบิ่งอยู่
อืมบ่ทันได้สุดเนาะแม่นบ่
จ้ะบ่ทันได้สุด
เออ
ครับลูก
เพิ่นบอกธูปสักงวดแล้วค่ะเนี่ย
ตั้งแต่วันที่สิบหกมาก็ถูกฮานอยทุกมื้อเลยเดะค่ะ
บ่
ค่ะ มื้อละสองงวด สองงวด
โอ้มื้อละสองงวดหวยใหญ่ก็ได้แม่นบ่
หวยใหญ่ได้หกศูนย์เก้า ได้ ได้โต๊ด แม่ซื้อหลาย หลายตัวโพดน่ะนะ
อืม
แต่ว่าก็ตัวที่เพิ่นจับธูปให้ได้หกศูนย์เก้า
อนุบาลหนึ่งบ่
เออ คะ
อนุบาลหนึ่งบ่
กำลังสิเข้าอนุบาลหนึ่งค่ะ
น้องมีเซนส์บ่หรือว่าจั่งใดเนาะค่ะพูดถึงว่า
แม่ก็บ่รู้คือกันแต่เพิ่นว่าก็อยาก อยากมาหาคุณยายคนสวยเพิ่นว่า
อ๋อบ่นน่ะจ่มบ่
ค่ะ ค่ะ เพิ่นจ่มเอง
อ๋อ
เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ว่าใจเย็นเย็นจะถึงแล้วเพิ่นว่า
บ่
<chuckles> เด็กน้อยส่ำมันสิรู้เนาะ หนูก็ว่า
แม่นแม่นค่ะ
ก็พาเพิ่นมา
พี่พี่ผู้ชายว่ามาจากยโสธร
ค่ะ ค่ะ อยู่ยโสสวัสดีครับคุณป้า
ไสลูกไส สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับครับผมโอ้รูปหัวใจ
<chuckles> ไว้ใจ <chuckles>
รูปหัวใจด้วย
อืม อันอยากเพิ่นก็เว้าออกมาเลยใช่ไหมคะอยากอยากบอกเราก็เว้ามาเลย
อืม อืม
ก็ฟังเพิ่นเว้าเอา
ค่ะบ่แม่นมาหมดแล้วบ่ตัวใดน้อ
จากผู้ตัวใดผู้เพิ่นจุด
พาไปเบิ่งแหน่จ้ะ พาไปเบิ่งแหน่
ตาจุดได้ตัวใดผู้ทำไปแล้ว
ไปแล้วบ่ <chuckles>
จ้า แม่ก็บ่รู้เลยตัวใดมากลับกลับขออนุญาตกันเด้อค่ะกลับกันเด้อค่ะ
โอ้ จ้าๆโชคดีจ้าโชคดีค่ะ
เอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
จ้ะ
ค่ะไปลูกไป
วันนี้ได้มานี่
จ้ะ
ติดตามทุกวันเลย
อ๋อ ใช่ไหมคะ ช่องไหนเนาะ
มณี channel
โอ้ขอบคุณน่ะ
กับที่ที่ฟานขุมทรัพย์พญานาค
อ๋อ อันนี้ช่องใหม่
เราต้องมา
อินดี้ด้วยนะคะ
อินดี้ channel
จ้า มณี channel
คุณแม่จุดธูปได้ตัวไหนคะเมื่อกี้นี่
มันไม่ได้จุดแต่ล้วงไห
ไม่ อ่า น้องหนูอะ น้องหนูจุดให้น้า จับให้น้าอยู่ แต่ไม่รู้ตัวไหน
อ๋อ
จุดไว้ตรงนี้แหละมันเยอะ ไม่รู้ตัวไหน
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดูเพราะว่า
<chuckles>
ของที่ ล้วงไหก็ สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด อ๋อ สองศูนย์เจ็ด เนาะ จ้ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเอาเลขของคุณหลานก็ได้
อ่า
เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
จ้ะ ขอบคุณมาก ๆเด้อค่ะที่ติดตามแล้วก็
สาธุ จ้ะ
อ่าให้กำลังใจมาโดยตลอด
ติดตามติดตามติดตามทุกคลิปเลย
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ของที่ ชอบชอบไปถ่ายทำที่ไปเรื่อยไปไปทุกงวด
อ้อ จ้ะ อ๋อ ไปทุกงวดที่กระท่อมละสังขาร
จ้ะ
อ๋อ
เมื่อคืนก็ได้หวยลาว อธิษฐานจิตถึงหลวงปู่ว่าไม่มีตังค์ใช้แล้วปู่พอดีได้ได้ไม่เยอะก็เลยว่าหลวงปู่ขอพร
อืม อ๋อ <chuckles>
ได้ได้เจ็ดสี่
มาบ่อยมาบ่อยไหมคะ?
ก็มาเรื่อยๆตรงนี้ก็มา
มาบ่อยเหมือนกัน
มีแล้วแต่มีโอกาส
อ๋อ จากยโสธร
จากนี่แหละโพธิสุวรรณ
อ้าว เหรอ
จ้ะ
อ๋อ นึกว่ามาด้วยกัน
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ มิน่าไม่รู้
ไม่รู้
อ๋อ มาเจอ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ
มามากับหลานมากับ
อ๋อ จ้ะ จะกลับแล้วบ่คะนี่
กลับเลย
จ้ะ
ย่านฝนจ้ะ
จ้ะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า โชคดีเด้อจ้า อ๋อ ที่ลงรถเมื่อกี้บ่ สีแดง ๆ น่ะบ่อ๋อ
จ้ะ
เห็นอยู่เดะค่ะเมื่อกี้นี้ ค่ะ ท่านผู้ชมเด้อเนาะ โอ้ ไม่รู้ตัวไหน <chuckles> เลขเยอะเหลือเกิน อุ๊ย ๆ ๆ เหี้ยล่ะ ไหนเนาะ บัดนี้เนาะ เลขธูปมันเยอะเหลือเกินนะคะ ที่น้องหนูนะคะมาจุดให้น้าเนาะ ไม่รู้อะ มันเยอะอะ ถ้ามันเยอะเราไม่รู้ก็ไม่ต้องเอา เราเอาแค่ สองสี่ พอที่น้องบอก
เอาหมานค่ะหมาน
เม็ดต้นโพ
ใช่ เอาไปปลูกได้
กี่บาทครับ
อะ แขวนไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่จ้ะ <chuckles> ตรงไหนก็ได้
และตรงไหนไม่ควรจะเปลือกลงน้ำมัน
ไม่รู้อะ เอ่อ อ่า น้อง
ตะเกียงนี่มอดแล้วบ่
น้องมีเซนส์ อ่าน้อง
ตะเกียงนี่ดับแล้วมาจุดข้างทางที่นี่นะ
น้องมีเซนส์น่ะแหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ คุณแม่บอกว่าอยากพูดอะไรก็พูดนะคะ อยากบอกอะไรก็บอกนะคะ
นี่อันนี้ยังอยู่ อ่านี่ตะเกียงทั้งนี้ยังอยู่เด้อ
ก็ได้ อ่า สอบถามพูดคุย
ยังมีไฟอยู่มาจุดที่
สอบถามพูดคุยกับคุณแม่ แล้วก็ อ่าพ่อนะคะ คุณพ่อของน้องนะคะ ก็ อ่าบอก พูดคำเดียวว่าสองสี่นะคะ พูดคำเดียวบอกว่าสองสี่จาก คุณยายเนาะ คุณยายที่สวยใช่ไหม
คะ
เขาบอกว่าคุณยายที่สวยบอกใช่ไหม
เด็กเด็กน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ น้องหนูเมื่อกี้น่ะ
เด็กน้อยเมื่อกี้
น้องหนูเมื่อกี้เนาะบอกว่าคุณยาย
คุณยายคนสวย
สวยๆบอกนะคะ
บอกว่าสองสี่
ใช่ แต่ว่าจุดธูปนี้มองไม่ไม่ทันนะคะ เพราะว่า หยิบให้นะ พอดีนะจุดได้แล้วก็กลับไปเลย ถามไม่ทันนะคะท่านผู้ชม เนาะ หรือบางครั้งก็อาจจะกลัวเลขเคลื่อนหรือเปล่า เขาไม่อยากบอกเนาะบางครั้งเนาะก็เอาแค่ที่ว่าอาแม่นะคะ ไปบอกอ่าน้องหนูนะคะ อ่าประมาณ
น้องหนูเด็กผู้ชาย
ใช่ๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เมื่อสักครู่
ก็ อ่าได้บอกไปแล้วนะคะสองตัวนะคะท่านผู้ชมสี่สองสองสี่นะคะ บอกว่าแม่สวยๆเป็นคนบอกว่าอย่างนั้นนะคะ จากยโสธรนะคะ เดินทางมานะคะ ให้ถูกเรื่อย ให้ถูกมาตลอดเลยนะคะ ค่ะขอให้ท่านผู้ชมนะคะ รับชมเป็นเพียงแนวทาง แม่แม่สวยๆนะคะ รับชมเป็นเพียงแนวทางแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะเลขที่น้องหนูนะคะบอกนะคะสองสี่บอกว่าแม่คนสวยบอกนะคะว่ายายคนสวย บอกสองสี่แล้วก็จับปิงปองได้ห้า เก้าห้า หรือว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันก็เคยก็เลยนะคะ อ่าจับมาเป็นเลขหกให้ท่านผู้ชมนะคะ ห้าเก้าห้าหรือว่าห้าหกห้าก็ได้เด้อนะคะเนาะ ค่ะจากน้องหนูนะคะมีเซนส์แอดคิดว่ามีเซนส์แน่นอนเพราะว่าคุณแม่ก็บอกว่าอยากพูดอะไรก็พูดอยากบอกอะไรก็บอกประมาณนี้เนาะอินดี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ได้ให้แนวทางนะคะ ถูกฮานอยนะคะตลอดนะคะแล้วก็หวยรัฐบาลก็ถูกงวดที่ผ่านมาก็ เก้าศูนย์หกเต็มๆเลยสามตัวตรงๆนะคะ มาที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี้นะคะแม่ให้โชคให้ลาภกับน้องหนูนะคะเด็กมีเซนส์เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ให้ท่านผู้ชมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็น้องกับแม่นะคะกับคุณพ่อนะคะก็เดินทาง กลับไปแล้วนะคะก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ แต่ที่ผ่านผ่านมานะคะก็ให้ถูกมาตลอดเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะแอดมาไม่ทันรถแห่นะคะ ก็มัวแต่ไปทางสีขอด้วยเนาะ เลยไม่ทันรถแห่เสียดายมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่า สอบถามกับคุณพี่นะคะ ก็บอกว่าเดี๋ยวมาอีกเนาะเอนนี่เนาะเดี๋ยวมาอีกนะคะก็
เดี๋ยวรถแห่มาอีก
ใช่ได้โชคได้ลาภก็จะมาอีกนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ทางอ่าช่องมณี channel แล้วก็ทางเพจด้วยนะคะมณี channel นะคะค่ะเดี๋ยวแอดลาท่านผู้ชมไปก่อนขอให้โชคดีรวยๆกัน ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ